ขุดกันรัวๆ อี ซี โอ แบรนด์ดัง สาวใหม่ของหนุ่มกะลา เจ้าตัวโพสต์ความสุขคือการได้นอนกอดคนที่เขาเลือกและรักเรา แม้ต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างรู้สึกผิดหวังไปตามๆกันค่ะ หลังจากที่อยู่กับคุณจูนภรรยามานานถึง สอง ปีนะคะ โดยโดนอักษรย่อนักร้องซอฟต์ร็อกควงภรรยาน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น ซ้ำรอยภรรยาหลวง โดยหนุ่มเองนั้นได้เผยว่า สอง ปีที่ผ่านมาเงินทั้งหมดก็ยกให้ภรรยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ งานนี้ สอง วันที่ผ่านมาเพิ่งจะได้คุยกับภรรยาเรื่องการจัดการหย่าก่อนสิ้นเดือนมิถุนายน งานนี้เพจอีกี้ขยี้ข่าวเกาะติดเรื่องนี้ค่ะ นำภาพสาวรายหนึ่งนะคะที่เข้ามาพัวพันกับหนุ่มกะลา เจ้าตัวเป็น อี ซี โอ แบรนด์ดังค่ะ มักจะอวดความร่ำรวยและความเซ็กซี่ให้ได้เห็นเสมอ เพจดังนี้นะคะก็ได้โพสต์ข้อความค่ะที่สาวรายดังกล่าวโพสต์ทำนองว่าความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้แต่ความสุขของเราคือการได้นอนได้กอดคนที่รัก คนที่เขาเลือกรักเราฝันดีค่ะ แฮชแท็ก ดีต่อใจ รวมทั้งข้อความที่มีคนเตือนเจ้าตัวนะคะ ก็โดนซัดกลับมาแบบหน้าหงายค่ะ หมอมารับเย็บกันเลยทีเดียว อย่างไรแล้วก็คงต้องติดตามเรื่องนี้ หากมีความเคลื่อนไหวจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ